วันนี้นะครับเราจะมาจัดโปรหนึ่งเก้าเก้ากันอีกนะครับมาอีกประมาณสิบกว่าคู่นะครับ ก็มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยเนาะแล้วแต่ความชอบนะครับผม แล้วก็ส่งฟรีเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับพบกับ Kangzaa ภาษาบ้านเหมือนเคยนะครับผมกับปลากัดมือใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะ จัดโปรหนึ่งเก้าเก้าเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า ปลานั้นอาจจะสีเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับแต่ก็ สวยนะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะของแต่ละคนนะครับใคร สนใจคู่ไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีส่วนใหญ่จะเป็นสีหวานๆเนาะ ก็เลือกชมกันได้เลยนะครับสำหรับ โปรหนึ่งเก้าเก้า ก็สนใจคู่ไหนก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ เพราะว่า เราจัดโปรหนึ่งเก้าเก้านะครับมันจะหมดไวมากนะครับคนที่ทัก มาช้าหรือเห็นช้านะครับก็จะไม่ทันทุกทีเลยเนาะส่วนใหญ่ ก็อยากให้ทุกคนกด ติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาเราขายจัดโปรหนึ่งเก้าเก้าจะได้ทันนะครับ เพราะว่าบางทีตัวที่สวยนั้นก็จะไปก่อน ใครเร็วใครได้นะครับ มีทั้งหมดน่าจะประมาณ สิบสองคู่นะครับที่เป็นหนึ่งเก้าเก้าเนาะเอ้ยสิบสี่คู่นะครับ เป็นสายนีโม่นะครับเกือบทั้งหมดนะครับเป็นทั้งหมดเลยครับแล้วก็มี ซามูไร สามคู่นะครับซามูไรนะครับจะเป็นไซส์เล็กนะครับไซส์หนึ่งนิ้วนะครับถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ เราก็เลยเอามาจัดโปรหนึ่งเก้าเก้านะครับเพราะถ้าถ้าเกิดเป็นไซส์โตนั้นไซส์มันจะขายมันจะราคานี้ไม่ได้นะครับผม ก็เลือกชมกันได้เลยนะครับ คู่นี้ก็สวยนะครับอันนี้ สีอาจจะยังไม่เต็มนะครับเพราะว่าถ้า เลี้ยงไว้ให้เต็มนั้นสีมันราคานั้นอาจจะไม่ได้ในราคานี้เนี่ยแน่นอนนะครับ ก็ ตอนนี้ปลาที่บ้านก็เริ่มโตเยอะแล้วนะครับสำหรับการไลฟ์สด ใน TikTok นะครับก็ อาจจะ เร็วๆนี้ ต้องดูเวลาด้วยนะครับเพราะว่าผมทำงานด้วยเนาะก็เลย เวลาอาจจะ ไม่มีนะครับสำหรับการ ไลฟ์นะครับอาจจะ ไม่ไลฟ์ไลฟ์บ่อยนะครับ แต่มีแน่นอนเดี๋ยวรอปลาชุดนี้ฟอร์ม โตก่อนนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับ TikTok เนาะแล้วก็เพจ Kangzaa ภาษาบ้านนะครับ TikTok ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเอาลง แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่ปลาที่ทำไว้นะก็จะเป็น นีโม่นะครับ <laughs> นีโม่ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เยอะหลายคอกเลยครับ ก็ แล้วแต่ความชอบเนาะนีโม่นั้นผมก็ว่ามันก็สวยดีนะครับ แล้วก็ราคาก็ช่วงนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ใครที่อยากได้ไปเลี้ยงดูสวยๆราคาไม่แพงก็เลือกชมกันได้เลยนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวเราจะจัด แบบนี้บ่อยๆเนาะ เป็นโปรหนึ่งเก้าเก้านี่แหละทุกคนจะได้ ซื้อได้นะครับ แต่สำหรับปลาที่สวยๆนั้นก็อาจจะตามราคาเนาะ ตามความสวยเนาะอันนี้ก็ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่า ปลาสวยๆบางตัว บางคู่นั้น ถ้าขายหนึ่งเก้าเก้ามันก็จะไม่ ไม่ไม่คุ้มกับที่เลี้ยงมานะครับ แต่ที่ลงหนึ่งเก้าเก้าวันนี้ก็สวยสวยหลายคู่นะครับ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะครับส่งปลา เริ่มมีตายอีกแล้วครับผม พอมันร้อนมากๆก็ตายนะครับส่งปลา ก็พยายามแพ็คให้ดีที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้ปลานั้น เสียหายเนาะ เพราะว่า มีส่งไกลนะครับมีนราธิวาสมีชุมพรมีอะไรแถวนู้นนะครับผมก็ส่งไปนะครับล่าสุดแต่ที่ตายนั้นของผมนั้นยังไม่มีตายนะครับก็จะเป็นเป็นฟาร์มของเพื่อนเนาะที่ส่ง ที่ทำปลาเหมือนกันนะครับ ส่งไปสามสิบสี่สิบตัวเงี้ยตายไปเจ็ดแปดตัวอะไรเงี้ยมันตายเยอะอยู่นะครับก็เลย ผมก็ save save ให้มากที่สุดนะครับตอนนี้ save แบบสุดๆนะครับ แล้วก็สำหรับการแจกปลาเนาะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ ไลฟ์สดนะครับ หรือว่าเลือกผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ผมแจกทั้งหมดนะครับที่ ที่แชร์ แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมเนาะ ซึ่งผมจดไว้ประมาณสิบเอ็ดคนนะครับที่ แต่ว่าบางคน ผมจดชื่อไว้นะครับ แล้วไปพิมพ์หานะครับในแชทเนาะ เหมือนเขาลบ ลบแชทผมไปแล้วครับก็เลยมันก็เลยติดต่อไม่ได้นะครับบางคน ผมก็ไม่รู้จะทำไงจะส่งปลาให้คุณเนาะเพราะว่าคุณลบแชทผมไปแล้วก็ ก็อดไปนะครับ ส่วนคนที่ ยังอยู่นั้นผมส่งไปหมดแล้วนะครับส่งไปทั้งหมด แปดกล่องนะครับแปดตัวเนาะ ก็ใครที่ได้รับปลาแจกเนาะสำหรับผู้แชร์นะครับ เพื่อความมั่นใจเนาะช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าผมเอามาพูดลอยๆไม่มีหลักฐานเนาะเพราะผมไม่มีเวลาไลฟ์นะครับสำหรับการจับฉลากผมไม่เลือกด้วยครับผมเลยแจกหมดทุกคนเลยนะครับ เพราะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย ผู้ติดตามเดี๋ยวเราจะมาแจกอีกนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้นะครับเป็นซามูไรเนาะไซส์จะประมาณหนึ่ง นิ้วนะครับถึง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้เป็นปลาไซส์เล็กนะครับแต่ว่า ก็สวยนะครับผมเลยเอามาจัด หนึ่งเก้าเก้านะครับสำหรับใครที่อยากได้ไว้ แต่เครื่องสวยนะครับปลาคอกนี้ ก็กำลังกำลังฟอร์มไว้อีกเยอะนะครับ ตอนนี้ยังฟอร์มไว้อีก หลายตัวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาแบ่งกันเรื่อยๆเนาะ ก็พยายามเพาะ เพาะไว้อยู่แต่ว่าตอนนี้ สถานที่เริ่มจะเต็มแล้วนะครับก็อาจจะหยุดสัก ให้ปลาโละออกไปสักสักชุดหนึ่ง อาจจะหยุดเพาะสักเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่า สถานที่มันเต็มเนาะแล้วก็ดูแลคนเดียวนะครับมันก็ ยุ่งเนาะเพราะผมทำงานนะครับผมไม่ได้เลี้ยงปลาอย่างเดียว ก็เหมือนเดิมเนาะใครสำหรับ ใครนะครับที่ อยากได้ปลา เป็นปลาแบบว่าที่อาจจะ คัดออกหรือปลาตกเกตปลาอะไรเงี้ยผมก็พอมีบ้างนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเลี้ยงดูเล่นเนาะ หรือว่าใครที่อยากได้ปลาสวยตามในคลิปราคาถูกๆก็ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ว่า ไม่ใช่ปลาที่ ไม่สวยนะครับปลาที่ผมเอาลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสวยๆทั้งนั้นนะครับ แต่ก็เอามาแบ่งกัน ในราคาไม่แรงเนาะ อันนี้ก็เป็น เฮลบอยนะครับ สีอาจจะยังไม่เต็มเนาะเพราะถ้าเต็มมันก็ไม่ได้ราคานี้อยู่ดีนะครับ ก็เลยเอามา ก็เลยมาถ่ายรูปขายซะเลย ถ่ายรูปแบ่งไปซะเลยเนาะ ก็ในราคาไม่แรงก็เอาไปเอาไปทำได้นะครับ เอาไปเลี้ยงไว้ให้สีเต็มเนาะ เพราะตอนนี้ปลามันยังโตไม่เต็มที่ด้วยนะครับ ก็คอกนี้นั้นได้ไม่กี่ตัว มีสองคู่นะครับสำหรับเฮลบอยคอกนี้นะครับ อันนี้มันจะออกเป็น สีชมพูเนาะ ก็ใครอยากได้ก็ ทักมาเหมือนเดิมนะครับ คุยถึงสำหรับผู้แชร์ต่อนะครับ สำหรับผู้แชร์นะครับ ก็เราจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่คลิปนี้เนาะ แชร์แคปหน้าจอส่งมานะครับ เราจะจดชื่อไว้นะครับพอครบ หนึ่งพันห้าร้อย คนเดี๋ยวเราจะ แจกปลาอีกนะครับ ถ้าเยอะเราก็จับฉลาก แต่ถ้าเกิดประมาณสักสิบคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะ อาจจะแจกหมดทุกคนเหมือนเหมือนครั้งนี้นะครับ เพราะว่า คุณช่วยผมแชร์เนาะผมก็ให้คุณได้นะครับ แล้วก็ไม่เสีย ค่าส่งหรือค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับปลาผมก็ให้ฟรีนะครับส่งผมก็ส่งให้ฟรีนะครับสำหรับผู้แชร์เนาะ เพราะว่า มันก็จะมีคนที่แชร์ให้ผมประจำนั้นจะมีอยู่ประมาณสักสามสี่คนนะครับอันนั้นผมก็ ให้ปลาที่สวยไปหน่อยเนาะสวยสวยกว่าเขาหน่อยเนาะเพราะแชร์ให้ผมทุกคลิปเลย ใครที่แชร์บ่อยผมก็อาจจะให้ปลาที่ ดีหน่อยนะครับก็ตามนั้นนะครับ บางคนแชร์แค่ครั้งเดียว แต่ก็ยังยังติดตามยังคอมเมนต์ยังอะไรเงี้ยผมก็ ส่งให้เนาะ แต่อยากให้แชร์กันแบบเยอะหน่อยนะครับ ทุกคลิปได้ยิ่งดี ถือว่าช่วยๆกันนะครับเพราะว่า คุณช่วยผมแชร์นะครับแล้วก็ มีคนเห็นผมมากขึ้นมีคนแบ่งปลาไปมากขึ้น ผมก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปนะครับแล้วก็ผมก็สามารถแบ่งปลาสวยๆ แจกปลาสวยๆให้คุณได้นะครับสำหรับผู้แชร์นะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะสำหรับ คนทำปลากับ กับคนที่แบ่งปลาไปนะครับ บางคนก็ซื้อนะครับซื้อประจำซื้อบ่อยเนาะ ซื้อด้วยแล้วก็แชร์ด้วย ก็อันนี้ก็ฝากขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ คนที่แชร์ให้ประจำนะครับ ทุกคลิปนะครับ ก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้เนาะ แต่บางทีเวลาทำงาน ผมก็ไม่มีเวลาตอบนะครับสำหรับทักมาปรึกษานะ ถ้าจะปรึกษาจริงๆต้องเป็นหลังห้าโมงเย็นนะครับ <laughs> ถึงจะมีเวลาตอบเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นคอกธงชาตินะครับคอกธงชาติเรามีมา สามคู่นะครับ อาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่ว่าก็เอามาโหลดราคาลงนะครับ เหลือสามเก้าเก้าเนาะ ซึ่งเอาไปทำได้แน่นอนนะครับ เป็นปลาไซส์ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ไซส์รัดได้แล้วครับ ตัวเมียมีไข่ทุกตัวนะครับ ก็ ราคาไม่แรงเอาไปทำได้ รับประกันนะครับว่าทำได้ ก็สำหรับคลิปนี้นั้นน่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ